เตดสงสัยว่าตัวเองจะเป็นพี่น้องกับวัด จึงให้วัดในร่างเตดไปถามความจริงกับสุนัย แต่วัดกลับทำเสียเรื่องซะก่อน จนกุลต้องพาวัดในร่างเตดหนีออกมา เตดยังคงสงสัยว่าทิติยาแม่ของเขากับสุนัยต้องมีอะไรมากกว่าคนรักเก่า จึงมีทางเดียวที่จะพิสูจน์ความจริงว่าเขากับวัดเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า ด้วยการตรวจ ดี เอ็น เอ ทางด้านเดี่ยวยังคงตามล่าวัดตามคำสั่งของธนภพ จนเตดกับจินนี่ต้องพากันหนีตายอีกครั้ง เตดรู้สึกเป็นห่วงจินนี่ที่ต้องมาเสี่ยงอันตรายไปด้วย จึงไปขอร้องให้วัดบอกที่ซ่อนของยาเพื่อที่จะเอาไปคืนเดี่ยว และเรื่องทุกอย่างจะได้จบ แต่วัดไม่ยอม ทำให้จินนี่ทนไม่ไหวที่วัดเห็นแก่ตัวเกินไป จินนี่จึงแอบไปหาวัดเพื่อขอร้องให้วัดบอกที่ซ่อนของยา และจะเอายาไปคืนให้เดี่ยวเอง เพื่อเตดจะได้ไม่ต้องมาโดนเดี่ยวตามฆ่าในร่างของวัดอีก